สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมเมนูอาหารของเราวันนี้นะคะ เมนูแรกนะคะ เมนูแรกนะคะปลาจีนทอดเหลืองนะคะ นี่นะคะปลาจีนทอดนะคะ ของเราก็เป็นเมนูแนะนำนะคะ ก็จะมานำเสนอนะคะ เมนูแต่ละเมนูนะคะที่เราทำแล้วนะคะ มีอะไรบ้างนะคะเผื่อท่านผู้ชมนะคะ อยากไปซื้อมาทำทานนะคะ พอนึกไม่ออกก็ดูเมนูนะคะ แต่ละเมนูนะคะ นี่นะคะปลาจีนทอดร้อนๆใหม่ๆมาเลยนะคะ นี่เมนูแรกของเรานะคะ ก็คือเมนูปลาจีนทอดค่ะปลาจีนทอดเหลืองอร่อยนะคะ เมนูแรกนะคะ ก็จะมีเมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปลาเหมือนกันนะคะ เมนูปลาเหมือนกันนะคะ ปลาแรกก็คือ เมนูปลาจีนทอดเหลืองกรอบเหลืองอร่อยนะคะของเรานะคะค่ะเป็นเมนูที่แบบว่าทุกๆท่านก็คงชอบนะคะ เมนูที่สองนะคะก็เป็นปลาเหมือนกันค่ะปลาเหมือนกันนะคะ เป็นปลานี่นะคะปลาสลิดทอดนะคะมืองวดตอนนี้นะคะ หรือระหว่างนี้เราก็มีแต่ปลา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 นะคะปลาสลิดทอดนะคะ เมนูที่สองก็คือปลาสลิดทอดนะคะ ทอดให้เหลืองให้อร่อยให้เนื้อนุ่มนะคะปลาแดดเดียวทอดนะคะปลาสลิดทอดนะคะ ของเราก็ทำทำไว้แล้วทอดไว้แล้วนะคะ เราก็เลยมาแนะนำเป็นเมนูแนะนำนะคะปลาสลิดทอดนะคะปลาสลิดทอดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยนะคะ ทุกเมนูที่เราทำนี่นะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ เป็นเมนูที่เราชอบแล้วเราก็ทำนะคะ ทานขึ้นมานะคะ งวดนี้ก็จะเป็นเหม่งไม่ใช่งวดนะคะ งวดหวยออกอันนี้งวดปลาออกนะคะ งวดปลาออกหวยมันออกไปแล้วนะคะค่ะหวยออกไปแล้วกินกันอย่างอิ่มท้องหนำสำราญเลยหวยนะคะ นี่ปลาสลิดทอดนะคะอ้าวเมนูต่อไปนะคะ เมนูทุกๆคนก็ต้องชอบนะคะ เมนูต่อไปนี่ก็คือมานี่เลยปลาร้าตำป่นนะคะปลาร้าตำป่นปลาทูรสแซ่บๆเลยนะคะ น้ำปลาร้ามีทั้งพริกป่นนะคะ มีทั้งพริกป่นแล้วก็ใส่ทั้งหัวหอมกระเทียมพริกสดปลาทูนะคะ น้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปตำลงไปเพื่อให้แซ่บให้แซ่บนี่ค่ะ นี่คือเมนูของเรานะคะ แต่ละเมนูที่เราทำมานะคะ เป็นเมนูที่กินแล้วก็แบบว่าได้ตลอดนะคะ ทุกเมนูนี้ได้ตลอดนะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าชอบค่ะคลุกกับข้าวก็ได้นะคะ ข้าวร้อนๆนะคะ เห็นไหมคะคือน้ำลายเลยนะคะยังไม่กินนะคะเผอิญว่ามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะเมนูนี้คือ เมนู ปลาร้าป่นด้วยปลาทูนะคะแบบแซ่บๆสะอาดด้วยนะคะเพราะเราปรุงทีนะคะเราก็จะเอาไปคั่วใน ในหม้อเล็กๆก่อนนะคะเพื่อที่จะให้สุกจะไม่ให้ เออเกิดอันตรายต่อร่างกายถ้าร่างกายคนเราไม่แข็งแรงนะคะมีโรคประจำตัวก็ทำให้สุกนะคะถ้าร่างกายใครแข็งแรงก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็คือเมนูปลาร้าป่นปลาทู รสแซ่บเผ็ดร้อนเลยจ้ะต่อไปนี้ก็เป็นเมนูสุดท้ายนะคะขาดซะไม่ได้เลยนะคะเมนูสุดท้ายของเรานี่นะคะ นี่เลยผักต้มค่ะผักต้มก็มีแตงโมอ่อนนะคะฟักทองนะคะเขาก็เราฟักทองแตงไทยแต่นี่เราฟักทองเอาไว้ต้มจิ้มน้ำพริกเลยจ้า ก็เป็นเมนูก็อร่อยอร่อยนะคะทุกเมนูนี่ เป็นเมนูที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะถ้าเราไม่ได้กินข้าวอะไรร่างกายเราไม่แข็งแรงมันก็จะให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเรารวมเมนูกันเลยนะคะค่ะเมนูนะคะร่วมกันนะคะจะถ่ายได้แค่ไหนก็ยังไม่รู้นะคะเป็นเมนูใหญ่ๆนี่นะคะถ่ายอย่างละครึ่งละครึ่งละกันนะคะนี่นะคะ นะนี่เป็นเมนูนะคะปลาปลาปลา เอาเราเอาแค่น้ำพริกก็พอเด้อนะคะ นะนี่นะคะ เห็นไหมคะน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกรสเด็ดเด็ดอร่อยอร่อยไปเลยนะจ๊ะก็ขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะเอามาถ่ายทุกเมนูก่อนนะคะ อ่านี่นะคะไปช้าๆเลยจ้า โอ้เมนูน่าทานนะ นี่นะคะนี่ อ่าเราก็มาจบลงด้วย น้ำพริกปลาร้าป่นนะคะค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ